คุณแม่จะบอกก่อนนะคะพื้นเพของเราจะเป็นคนต่างจังหวัดนะคะแล้วทีนี้คือการเลี้ยงดูก็จะมีปู่ย่าตายายช่วยดูแลอีกอีกแรงหนึ่งนะคะและก่อนที่จะพาน้องเข้ามาในอยู่ในกรุงเทพ น้องก็จะเป็นเด็กที่อารมณ์ดีร่าเริงแจ่มใสเลี้ยงง่ายค่ะสุขภาพแข็งแรงตั้งแต่เด็กค่ะ
มันอยู่ในสายเลือด เกิดมาพอเดินได้วิ่งได้มันก็เตะเลย
ประมาณสี่ห้าขวบได้ครับตอนนั้นก็เตะเล่นหน้าบ้านครับก็สนุกดีครับตอนนั้นเลยเล่นยาวๆเลยครับ เล่นคนเดียวครับตอนนั้นเตะคนเดียวเลยครับ
หนูอยากจะไปคัดตรงโน้นตรงนี้นะคุณแม่หนูอยากไปลองฝีเท้าว่ายังไงอะไรอย่างนี้ไปหลายๆโรงเรียนนะคะ คุณแม่ก็ไปไปติดขอบสนามทุกแมตช์ตั้งแต่ตัวเล็กๆตัวโตแล้วค่ะ
ก็สนับสนุนแทบทุกอย่างเลยครับพาไปไหนก็พาไปหมดเลยครับผมอยากไปไหนเขาก็พาไปครับ
ก็มีค่ะคุณแม่ก็จะเป็นคนค่อนข้างมีกฎเกณฑ์คือเวลาเรียนก็คือให้ตั้งใจเรียนโฟกัสจุดนั้นแต่เวลาไปเล่นหรือชอบกีฬาหรืออะไรก็จะให้ไปอีกคือทำให้เต็มที่กับจุดที่น้องอยากไปอยากทำนะคะ คือต้องต้องแบ่งเวลาเรียนพิเศษก็มีค่ะ ต้องแบ่งเวลาให้ได้แล้วก็ถ้าเขาชอบสิ่งไหนเราก็พยายามสนับสนุนเขาเราต้องดูตั้งแต่เด็กๆแล้วค่ะคือจะให้น้องดูก่อนว่าระหว่างกีฬาฟุตบอลว่ายน้ำคุณแม่ก็จะให้น้องไปเรียนตั้งแต่ช่วงเจ็ดโมงต้องตื่นเช้าพร้อมคุณแม่เลยเจ็ดโมงเช้าต้องลงสนามเทพหัสดินแล้วค่ะถึงเก้าโมงเรียนกีฬาฟุตบอลพอช่วงบ่ายบ่ายสองโมงเที่ยงครึ่งถึงบ่ายสองโมงก็จะเป็นว่ายน้ำต่อถึงรอบเย็นเลยค่ะ แล้วคุณแม่ค่อยไปรับกลับอีกทีนึงค่ะ ก็คุณพ่อคุณแม่เห็นน้องทำแล้วก็มีความสุขคุณแม่ก็โอเคพร้อมสนับสนุนตามเท่าที่กำลังที่คุณพ่อคุณแม่จะสนับสนุนได้เพราะว่าน้องมีพรสวรรค์ทางด้านนี้แต่ถ้าพรแสวงน้องต้องไปหาเองอีกทีหนึ่งเพราะว่าน้องต้องไปอีกระดับหนึ่งถ้าน้องอยากจะไปต่อถึงจุดมุ่งหมายที่น้องฝันไว้อะค่ะ
แตกต่างกันมากเลยครับแต่ว่าตอนแข่งมันแบบว่ากดดันมากกว่าครับ ทำอะไรก็ไม่ไม่เป็นตัวเองไปหมดเลยครับต้องค่อยๆปรับครับ กดดันอยู่ครับตอนแข่งครับแต่ว่าทำพลาดไม่ได้เลยครับแต่ตอนแบบว่าซ้อมอะไรอย่างงี้ก็ผิดพลาดได้อยู่ครับ
เหมือนหลายๆไทยเบฟหรืออะไรเงี้ยเขาก็จะพยายามเอาลูกฟุตบอลหรือเอาอะไรเอาเสื้อผ้ามาให้น้องๆคนที่ด้อยโอกาสไม่มีโอกาสแม้กระทั่งต้องจับลูกฟุตบอล เพราะบางทีคุณพ่อคุณแม่ไม่มีเงินที่จะสามารถซื้อลูกฟุตบอลให้ได้รองเท้าคู่หนึ่งกี่ตังก็คือ ไม่ไม่มีโอกาสนั้นแต่บางคนเขามีโอกาสเขามีโอกาสมากกว่าเหมือนของน้องบอกอถ้ามีโอกาสก็คือแบบ ถ้ามีรองเท้าอะไรก็อาจจะสามารถเอาไปให้รุ่นน้องได้รุ่นน้องที่เหมือนต่อยอดกันคนที่เขาไม่มีบางทีเท้าเปล่ามาเตะฟุตบอลด้วยกันเอ๊ะมันก็ไม่ใช่ใช่ไหมคะก็คือเหมือนแบบว่าถ้ามีคนผู้ใหญ่ใจดีหรือช่วยสนับสนุนอีกทางการหนึ่งก็จะดีมากเลยนะคะ ของที่เขาต้องการ คุณก็ต้องมีการพัฒนาตัวเองขึ้นไปอีก จากแต่ก่อนคุณวิ่งวันละสามสิบ สามสี่ห้ารอบไม่ใช่คุณต้องเพิ่มเป็นสิบหรือเข้าฟิตเนสเพราะน้องก็ออกกำลังกายด้วยแล้วก็มีเข้าฟิตเนส
ตื่นมาประมาณแปดโมงครับตื่นมาก็ ฟิตเนสเลยครับแล้วก็กินข้าวครับถึงเที่ยงก็กินข้าวต่อครับกินแต่อะไรที่มีโปรตีนครับถึงประมาณบ่ายสองก็ออกมาเล่นฟิตเนสต่อครับแล้วก็ไปเตะบอลตอนเย็นครับแล้วก็กลับมากินข้าวครับแล้วก็นอนครับ แพ้ทีมโรงเรียนราชวินิตมัธยมเนี่ยครับประมาณสิบศูนย์ครับตอนนั้นแข่งรายการเขตครับไม่ได้ท้อมากครับแต่ก็ท้ออยู่ครับก็ต้องสู้กันใหม่ครับเรามีแพ้กันได้ครับเฟลอยู่ครับไม่อยากแพ้ครับใครๆก็ไม่อยากแพ้ครับ แต่ว่าแพ้แล้วครับก็ต้องสู้กันใหม่ครับ
อ๋อคุณแม่ก็ เราต้องตั้งสติเราต้องเป็นกำลังใจให้เขามากว่าโอเคคุณได้ตรงนี้คุณแสดงว่าคุณยังไม่ไม่ถึงอีกระดับหนึ่งของของที่เขาต้องการคุณก็ต้องมีการพัฒนาตัวเองขึ้นไปอีกเชื่อค่ะเพราะว่าเขาเก่งแล้วเขาหนึ่งเขาเป็นคนมีมั่นใจในตัวเองถ้าเขาอยากทำอะไรเขาจะต้องทำให้ได้ดันตัวเองให้ได้ คุณแม่ก็เชื่อมั่นว่าเขาจะไปถึง
ก็อยากติดทีมชาติครับแล้วก็ติดลีกครับ ของฟุตซอลครับ
ก็เขาก็โอเคน่ารักช่วยเหลืองานคุณแม่ได้ดีทำงานบ้านช่วยช่วยหลากหลายช่วยหลากหลายล้างชามตั้งแต่ตัวเล็กๆเดี๋ยวจะส่งรูปให้ดูค่ะมีมีทุกช็อตเพราะคุณแม่เป็นคนชอบถ่ายรูปเก็บทุกรายละเอียดของเขา
ช่วยแบบว่าทำงานบ้านครับเสิร์ฟก๋วยเตี๋ยวส่งอาหารครับล้างถ้วยล้างชามกรอกน้ำครับ พลาดก็ต้องโทษตัวเองก่อนครับอย่างแรกลุกสู้ขึ้นใหม่ครับอย่าเพิ่งท้อครับ
เพราะคุณแม่เป็นคนชอบถ่ายรูปเก็บทุกรายละเอียดของเขา แต่บางทีเขาก็ไม่รู้หรอกว่าบอกอนี่คือทุ่มเทกับเขามากแต่เขาจะมองแบบอีกมุมหนึ่งว่าเหมือนคุณแม่ไม่รักเขานะอะไรเงี้ยแต่เขาไม่รู้หรอกว่าลึกๆอ่ะเรารักเขาเราทุ่มเทให้เขามาก คืออยากให้เขาไป สู่จุดมุ่งหมายที่เขาตั้งใจไว้อะค่ะ